หูเนี่ยมันมีลักษณะเป็น structure ที่ค่อนข้างรูปร่างค่อนข้างซับซ้อนเป็น3มิติ ต้องเย็บโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เย็บให้ถูกตำแหน่งเดิม เย็บผิดตำแหน่งนี่หูเบี้ยวนะฮะ
อ้น on cloud แชร์ทุกเรื่องราวสุขภาพที่คุณสงสัย
วันที่ 13 นะครับ คุณโดนัลด์ทรัมป์นี่โดนลอบยิงนะครับ ตอนที่ไปหาเสียงนะครับที่รัฐเพนซิลเวเนียนะ ตอนเย็นๆนะครับ ทีนี้ก็โดนยิงตรงนี้เลยใบหูนะฮะ ใบหูด้านขวานะ เฉียดศีรษะไปนิดเดียวเองนะ เฉียดไปแค่1/4 นิ้วแค่นั้นเองนะครับ ห่างนิดเดียวนะฮะ เหลืออีกนิดเดียวก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านะ แต่เอาเป็นว่าน่าจะโชคดีซะมากกว่านะฮะ ทีนี้ก็ ทีนี้มีคนถามว่าไอ้แผลที่หูแบบนี้ทำยังไงนะครับ แผลที่หูเนี่ยจากข่าวนะเขาบอกว่า มันเป็นแผลฉีกขาดนะครับประมาณ2เซนนะครับลงไปถึงกระดูกอ่อน สรุปง่ายๆคือน่าจะโดนใบหูตรงนี้แหละนะเท่าที่หมอดูเขาปิดแผลนะ น่าจะโดนใบหูตรงนี้แล้วก็มีการลึกถึงกระดูกอ่อน ผิวหนังบริเวณหูเนี่ยมันบางนิดเดียวนะฮะลงไปนิดเดียวมันก็ทะลุไปถึงกระดูกอ่อนแล้ว ทีนี้ถามว่าเท่าที่หมอดูนะคงไม่ได้มีการหลุดหรือว่าขาดไปของใบหูอะไรแต่อย่างใดนะครับ น่าจะเป็นแผลฉีกขาดตามปกตินะ ซึ่งพวกนี้เนี่ยวิธีการรักษาเนี่ยก็คือเอาง่ายๆคือต้องทำความสะอาดให้ดีนะฮะเย็บแผลให้เรียบร้อยเพราะว่าใบหูคนเราเนี่ยกระดูกอ่อนมันมีอยู่เยอะ ปัญหาที่จะเกิดหลังจากตามมาจากการที่มีแผลบริเวณใบหู คือกระดูกอ่อนมันจะอักเสบติดเชื้อได้ง่ายนะหรือว่าภาษาทางการแพทย์เรียกว่า chondritis นะครับทีนี้ บางทีเนี่ยเราสังเกตว่าถ้าเราเย็บไปเลยโดยที่เราไม่ได้ล้างทำความสะอาดให้ดีนะใครที่เคยมีแผลที่หูนะฮะมันจะบวมได้ง่าย แล้วบวมแล้วมันปวดมากเลยนะครับเพราะเนี่ย ในกรณีของคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาคงได้รับการดูแลอย่างดีแหละนะก็คือแต่ถ้าเป็นคนบ้านเราก็คือถ้ามีแผลแบบนี้นะก็แนะนำว่าก็ต้องรีบไปพบแพทย์นะครับรีบพบแพทย์เนาะเพื่อทำการถ้าแผลฉีกขาดตรงไหนเนี่ยจะได้เย็บเข้าหากันได้ตามเป็นปกตินะครับเพราะว่าหูเนี่ยมันมีลักษณะเป็น structure ที่ค่อนข้างรูปร่างค่อนข้างซับซ้อนเป็น3มิติ ต้องเย็บโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ เย็บให้ถูกตำแหน่งเดิม เย็บผิดตำแหน่งนี่หูเบี้ยวนะฮะนะแล้วก็มีการรักษาโดยการให้ยาฆ่าเชื้ออย่างถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มีแผล ที่หูแบบ อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับ จะได้ไม่เกิดกระดูกอ่อนอักเสบนะ